คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เขามาร้องเขาขอความเป็นธรรมเพราะว่ามีชายฉกรรจ์มา9คนนั่งรถตู้
ฮะ อา
มาถึงปั๊บเนี่ยใส่เหมือนกับเป็นเสื้อแบบนอกเครื่องแบบแล้วก็มีคนนึงใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจสิ่งที่มาทำเนี่ย9คนนี้มาทุบกล้องวงจรปิดมาเอาดอกกัญชาของเขาไป100
อืม
โลมาเอาเงินสดไปอีก800,000คำถามคือใช่ตำรวจจริงๆใช่ไหมอ่ะลองดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
เออ
ถ้าไม่ได้เปิดประตูนะมองไม่
เดี๋ยวต้องไปแจ้งความอ่ะ ไม่ต้องไปที่นู้นถ่ายหลักฐานไว้ให้
พี่ดูดิคุณผู้ชมดูดิ
รู้ได้ไงเป็นตำรวจ
ก็มีใส่เครื่องแบบคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใน9คนที่เหลือเหมือนกับแบบใส่เสื้อกั๊กอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
แล้วตอนที่มาเนี่ยนั่งรถตู้มาพอมาถึงภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้นี่ไงนี่ไงชายฉกรรจ์ที่ลงมาแบบนี้
เออ ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องถามไปถึงต้นสังกัดเลยนะถึงโรงพักอ่ะ พวกนี้ ใช่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผู้กำกับไหมคุณผู้ชมเมื่อบ่ายวันที่11กุมภาพันธ์ค่ะกล้องวงจรปิดที่บ้านอยู่ในตำบลบางคูวัดที่อำเภอเมืองที่ปทุมชายฉกรรจ์9คนที่เขามากับรถตู้เนี่ยนะมีหนึ่งในนั้นน่ะใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วเขาอ้างด้วยว่าเขาสังกัดสภ.เมืองปทุมมีหมายค้นมาไอ้รอบนี้มันมีหมายค้นนะขีดเส้นใต้คนอื่นๆใส่เสื้อกั๊กชุดสืบมาปุ๊บ9คนเข้ามาในบ้านพักของผู้ชายวัย22คนนี้บอกว่าได้รับแจ้งว่าบ้านหลังนี้ปลูกกัญชาผิดกฎหมายแล้วก็ทุบวงจรปิด เอาปืนวางบนโต๊ะปึ้ง
อืม
ยึดดอกกัญชาทั้งหมด100โลโอ้โหมันก็หลายล้านอ่ะคุณผู้ชม
อืม
มีเงินสดอีก 800,000 ที่ยึดไป
อา
ทีนี้เมื่อวานค่ะเพจเจ๊ม้อย V+ เอาวงจรปิดอันนี้นั่นแหละเอามาแชร์ก็อยากให้ตรวจสอบว่า9คนที่มาเนี่ยแล้วบอกว่าสังกัดสภ.เมืองปทุมตำรวจจริงเปล่าอ่ะ แล้วทำไมถึงแต่งชุดตำรวจแล้วทำไมถึงมีหมายค้นด้วย ถ้าเป็นตำรวจจริงเอาชี้แจงเลยแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยต้องตามนะทั้ง9คนนี้เพราะว่าอะไรต้องเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายมาคืน นักข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังนั้นคุณผู้ชม เป็นบ้านแบบโอ้โหบ้านใหญ่อะเนื้อที่100 ตารางวาบ้านหรูเลยค่ะ
อา
หน้าบ้านอะก็เปิดจำหน่ายกัญชาจริงๆดูแค่ทางเข้าหมู่บ้านดิเห็นปะ
โอ้โฮ
และนี่บ้านเขา
เออ
อันนี้คือแค่มุมหนึ่งของบ้านนะคุณผู้ชมเห็นแล้วคุณผู้ชมก็โอ้
ครับ
บ้านใหญ่จริง
ครับ
ผู้เสียหายอ่ะเขายังไม่สะดวกให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา ทีนี้เราก็เลยอ่ะโอเคไปถึงหน้าบ้านแล้วยังไม่สะดวกไม่เป็นไรถามไปที่ไหนดีอะอยากรู้ว่า9คนนั้นใช่ตำรวจจริงหรือเปล่าแล้วเขาอ้างว่าสังกัดสภ.เมืองปทุมใช่ไหมเราก็เลยไปถามผู้กำกับเลยค่ะผู้กำกับสภ.เมืองปทุมพันตำรวจเอกวิวัฒน์อัศววิบูลย์บอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุนั้นน่ะ
เบื้องต้นต้องขอบอกก่อนว่า หลังจากมี ผู้เสียหายมา ร้องทุกข์นะครับรวมทั้งเอาเพจไปลงว่าแอบอ้าง
เอากล้องวงจรปิดให้กับผู้กำกับดูเลย
อา
ไงคะท่านใช่ไหมอ่ะ
ยืนยันได้นะครับแล้วก็
อ๋ออันเนี้ยไม่ใช่ตำรวจในสังกัดผม
ได้ สอบข้าราชการตำรวจในพื้น
ไม่ใช่ในสังกัดแปลว่าเป็นตำรวจไหมอ่ะ
ที่ของสภ. เมืองทั้งหมด ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจของสภ.
แล้วก็บอกว่าที่ผู้เสียหายยอมให้ฝั่งนั้นเขาเข้าไปบ้านน่ะ
เมืองปทุมธานีนะครับอันนี้เบื้องต้นขอยืนยัน โดยเหตุการณ์
อืม
เพราะว่าฝั่งคนที่มากัน9คนน่ะมีคนนึงสวมเครื่องแบบแล้วเขามีหมายค้นแล้วก็มีปืนด้วยผู้เสียหายก็เลยกลัวเหมือนกับยอมให้อีกฝ่ายทำลายกล้องวงจรปิดถอดอุปกรณ์บันทึกข้อมูลรื้อค้นทรัพย์สิน
เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อผู้เสียหาย มาแจ้งความเมื่อตอนวันที่ 12ตอน 1:30 น.นะครับมีชายฉกรรจ์ 10 คนเข้ามาในบ้าน
อืม
แล้วเอาเงินสดไปเงินสดที่น้ำแข็งบอกก็คือ 800,000
เอายึดกัญชา
โอ้โฮ
แล้วก็กัญชา100 กิโลกรัมดอกกัญชานะอ้างว่าทั้งหมดเนี่ยคือการยึดของกลางเอามาตรวจสอบซึ่งตัวผู้กำกับ
ในเบื้องต้นเรารับแจ้งเหตุเนี่ยตอนนี้เราอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานนะครับว่าคนร้ายที่มาเนี่ย
ที่สภ. เมืองปทุมบอกว่า รู้ตัวหมดแล้วแหละ 9 คนนั้นน่ะคือใครบ้าง
กันกี่คนมาด้วยกันบ้างเนี่ยตอนนี้กำลัง
พอเมื่อวานนี้ตอนบ่ายค่ะคุณผู้ชมศาลจังหวัดปทุมธานีอนุมัติหมายจับเลย
เบื้องต้นต้องขอบอกก่อนว่า หลังจากมี ผู้เสียหายมา
อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเนี่ย
ร้องทุกข์นะครับรวมทั้งเอาเพจไปลง
อา
5 คนในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
ว่า
อา
สิ่งนี้ยังคาใจคุณผู้ชมอยู่ว่าตกลงใช่ตำรวจจริงๆไหม
พี่ว่าใช่พี่ว่าใช่
พี่เบิร์ตว่าใช่คุณผู้ชมว่าใช่ไหม
อาๆๆ
มีคำตอบให้หลังเคารพธงชาติช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์ด้วยค่ะ อยากตอบคำถามนี้คุณผู้ชมเหลือเกินว่าตกลงใช่ไหมอ่ะใช่ตำรวจจริงๆไหม
อืม คือถ้าตีความจากคำพูดของท่าน
ของผู้กำกับ
ผู้กำกับไม่ใช่คนในสังกัดของท่าน
ใช่
ท่านตอบแบบเลี่ยงบาลีเออ
คือพอบอก ไม่ใช่คนในสังกัดของท่านแปลว่าอยู่สังกัดอื่นแล้วเป็นตำรวจเหรอ
พี่คิดอย่างนั้น
พี่คิดอย่างนั้นใช่ไหมคุณผู้ชมคิดแบบพี่เบิร์ดหรือเปล่า
พี่คิดอย่างงี้ อาๆ
ดูในหมายจับกันหน่อยไม่ใช่หมายจับเนี่ยแหละที่ศาลออกมาเนี่ยนะศาลจังหวัดปทุมธานีอนุมัติหมายจับ5คนที่ว่าคนแรกเลยนะร้อยตำรวจเอกปองพล
อาๆๆ
ผู้กองแขก เป็นรองสารวัตรช่วยงานราชการอำนวยการ
นี่ไง
นี่ไงและสังกัดอ่ะบกน.2 นครบาลคุณผู้ชม
อืม
อีกคนนึงคือนายสวรรณชัยหรือว่าบาส นายอัมพล นายกฤษดาและนายอนุศักดิ์นี่ค่ะ5คนนี้เพราะว่าอะไรไปเจอหลักฐานไง
อา
ว่าก่อนเกิดเหตุอ่ะผู้กองแขกร้อยตำรวจเอกปองพลเนี่ยนะคะ
อืม
ไปลงบันทึกที่สภ.เมืองปทุม
อืม
เพื่อยื่นศาลขอหมายค้นบ้านหลังที่เกิดเหตุ
อา
นี่แหละ นะมันมีหลักฐานตรงนี้
ครับ
แล้วล่าสุดน่ะช่วงค่ำที่ผ่านมาผู้กองแขกเองก็มอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองปทุมแล้วนะ
อา
มากับนายบาสมากับหมวดนบ
ครับ
เป็นตำรวจสังกัดหนึ่งในนครบาลเหมือนกันนะคะซึ่งหมวดนบเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนยังไม่ถูกออกหมายจับนะ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็มีการคุมตัวมารับทราบข้อกล่าวหาจังหวะนี้ค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวขึ้นไปดูไม่
ห้องน้ำอยู่ด้านไหน
นู่นไงตรงไปเลย ตรงไปสุดแล้วเลี้ยวซ้าย สุดแล้ว
โอเค สอนไม่มา แล้วเสา ไม่ให้
คุณผู้ชมคะตำรวจก็คุมตัวทั้งผู้กองแขกในบาสแล้วก็หมวดนบไปสอบต้องย้ำคุณผู้ชมก่อนว่า3คนที่มาหาตำรวจเนี่ยนะ คือมีออกหมายจับแล้วอ่ะ2ส่วนอีกคนนึงคือหมวดนบอ่ะยังไม่ได้ออกหมายจับดังนั้นแปลว่าหมายจับของศาลที่ออกมา5คนเนี่ยมาหาตำรวจแล้ว2คนยังเหลือที่ยังหลบหนีอยู่อีก3คนตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งตามตัวนะคะแล้วคดีนี้มันก็ต้องแยกออกเป็น2ส่วนส่วนแรกก็คือคดีร่วมกันปล้นทรัพย์ที่เอาดอกกัญชาเอาเงินสดไปแล้วอีกคดีหนึ่งก็คือต้องสอบเพิ่มกรณีกัญชาของฝั่งผู้เสียหายด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวต้องตามต่อนะคะ